นมัสการครับปูคร
อั้าวว่าจะได้น้อลูกศิษย์ลูกหาทุกคน
บ
เปลี่ยนได้
มาเอาตัวดีน้ำปูนแล
อ้าว้
วบัดนี้
งวดที่บ่พอเดี๋ยวเอาอีกเอาไม่อีกเดี๋ยว
เอาไหม
เออ
เอาไหมงวดว่างนึงนี่
บ่พอเอาไหม
เปลี่ยนข้าเจ้าจีเปลี่ยนที่ตะปู
อ่า
คันงวดแรกข้าเจ้าสิเบิ่งสักวันที่เบิ่งเลข
เออ
ข้าเจ้ายังบ่ทันกล้าซื้อดิ
เอางวดนี้เอาไหมซะนะ
งวดนี้เอาไหมปูว่าสิให้ผู้เนาะจนออกพรรษาผู้เนาะ
บุญละ
FC ก็ทาอยู่เนาะ
เอางวดนี้เอาไม่ให้จักจังเลยงวดเนี่ย
ครับปูมั่นใจปานใดบัดนี้ปู
ปุ่นเขาร้อยก็เต็มล้านหมดเลย
ร้อยเต็มล้านเลย
ร้อยเต็มล้านเลย
ป้าที่ทัว
ร้อยเต็มล้านเลยเออเพราะว่าอันนี้มารถสิบหาหางสุดของปูเลยชุดซึมน้ำซึมบัวสายได้รถกินทั้งปี
อืม ครับ
ว่ามีจน
ครับ
ว่าต้องเห็นงานกันตัวนี่ปูเนี่ย
ครับ
เล่นหวยจะหู้จากเรียนนะเออ
โอ้บ่ต้องเฮ็ดงาน
ไอ้นะ บ่ต้องเห็นงานเรียนอ้อเรียนหวยอย่างเดียวก็ได้
อย่าซื้อหวยอย่างเดียว
เออ แม่นคือหวยอย่างเดียว เห็นได้เลยแต่ว่าสิบหาหางออกแน่นอนถึกแน่นอน
ครับผม
ถึกแน่นอนวันหนึ่งให้แค่ไปแค่เก่าหางยังถึกเนาะ
แม่นแม่นแม่นอุ้ยเว้าแล้วก็คันแม่นปูให้ชุดเต็มมากนี่เข้าทั้งล่างทั้งบนเลย
ที่ว่า แมนแมนงวดนี้ก็จะปล่อยให้ก่อนออกมาเซิร์ฟเซิร์ฟใกล้มือซื้อของโทรถามเอฟซีเอาเด้อกูจะไปปุ๊บมือจากหางหกหางก่อนม้วนเนี่ยงวดเนี่ย
ครับ โอ้สิปล่อยหกหางก่อนบ่ปู
แมนเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอีกชุดหนึ่งก็ค่อยสิมาปล่อยปล่อยอีกคลิปหนึ่งบ่ปู
แมนแมนอาทิตย์ไหนเทียนึงเออนี่นะใช่เต็มเลย
อืมให้ไปคัดกรองแน่ๆก่อนหนึ่งสิบ่ปูบ่
แมนก่อนเออของให้แน่นี่มันก็คัดกรองแล้วแต่ยังให้อยากอยากก่อนแม่
อืม โอ
เดี๋ยวขอ้ที่อ่านก่อนนะเอาถูกถูกโตไปซื้อก็ดูกันเด้อ
ครับ
เอาไปซื้อก่อนเด้องวดเรามันจะออกอย่างมีเยอะละมีเยอะในใจละ
ครับ
เฮ็ดไว้แล้วแน่นอน
มักแต่ว่าบ่ต้องทำงานซื้อหัวอย่างเดียวนี่แหละ
แม่นเออ
งวดก่อนแฮงว่าคันชุดนี้บ่ถืออย่าไดก็ปู
อืม
คันคันเลขบ่ถือมาเอาเงินคืนว่าติ
แม่น
โอ้ยเอาปูเอาอืมเอาถ่าจักเบิดพี่น้องปูเพิ่นกำลังเขียนให้อยู่แต่งวดนี้ปูอ่าคลิปนี้เนาะปูเพิ่นก็สิให้หกหางไปจังกันอ่าชุดหน้าค่อยมาเอาอีกแปดหางครบสิบหางวะ
แม่น
แม่น
ปู่ว่าให้เอาไปก่อนมันสิมันสิอั้น
เออ
สิอั้น
ก่อนว่าซั่น
โอ้เอา
เลาว่า
โอ้เอาตัวปล่อยตัวถือไปจังกัน
ว่าซั่นตัวปู่ว่าว่า
ว่าสันสิหาซื้อยาก
อืม
ว่าซั่น
ปาดที่โท
มันสิอั้นก่อนเอาตัวถูกไปก่อนว่าซั่น
อืมเอาตัวถือก้อนกับตัวถือก้อน
อืมลมพัดเนาะแรง
โอ้ปูจับปากกาขึ้นคือล่มคักปานนี้เนาะบ่อนสิได้เฮ็ดได้สร้างอีหลีบ่อนพญานาคมาบ่เนาะปูเอ้ยบัด
แต่พ่อแม่จ้ะ
อ้าวคันสิมีวาสนาได้เฮ็ดได้สร้างปูพญานาคอีหลีคันสิได้เฮ็ดหอระฆังอีหลีล่มมาคักๆเบิ่งดูบัดนี้ล่มมาเบิ่งดูล่มมาคักป๊าดพี่น้องล่มใหญ่เบิ่งเบิ่งดูพูดน่ะธรรมดาบ่รู้จนป่าไม้นั่นอ้าวปูเอ้ยคันสิได้เฮ็ดได้สร้างองค์จำลองปูพญานาคอีหลีคันเลขงวดนี้ปูสิเข้าอีหลี ลังมาบังดูลบเนี่ยเอามาคักๆบังดู
อู้ คนแห้งร่มขึ้นคัก้
โอ ยแห้งลบมาแห้งบาดนี่บังดูบังดูเบาแล้วก็คือปาฏิหาริย์แต่ปูบ่มาเขียนตัวเลขชุดนี้ก็ยังบ่ลบดิ
แม่น
ซื่อๆอยู่
เบิ่งผมว่า
จับกระดาษเขาที่กำลังสิเขียนตัวเลขแล้วว่าล่มเฮ้อเฮ้อมาบังดูพี่น้องบังดูบังดูพูดน่ะ
โอ้ ฟ้าก็ครึ้มมาที่นี่
พูดน่ะดังโอ้ยคันบ่อยู่นี่พี่น้องบ่ฮู้พูดน่ะพูดน่ะอ้าวคันใหญ่
พุ่นน่ะ
FC ทั่วประเทศได้โชคได้ใช้อีหลีนี่ ลมมาแห้งๆมึงก็ปูแต่ว่าอย่าให้ก้นไม่โคนได้กี่ขั้นแล้วหนี้
แห้งๆเก่าๆเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ยทางนี้พี่น้องอ้าวนี่ละเป็นอหยังที่บอกร่างดีมาแล้วป่านนี้ โอ้ย
นี่
เอาล่องมึงเด้อป่านนี้อ้าวน่ะเงียบเลยเห็นป่ะ
เงียบ
เออ
เงียบแล้วปูเขียนแล้วพอดีบานนี่แค่นี้
แม่นเขียนแล้วเนี่ย
เขียนแล้วเงียบเลย
อื
โอ
ม ปาฏิหาริย์
้ ฮะ
ขันบนรวยอย่าเอาหัวหนาเอาคักนี่แล้วหัวนี่ออกไปเสื้อเสื้อเดี๋ยว ไปหาซื้อก่อนเด้อเดี๋ยวเจ้ามือเขาจะบ่รับเด้อเออเจ้ามือเขาจะนั่นอีกแล้ว
จังไหนกับปู
อืมยันเจ้ามือเขาเออ
ปล่อยตัวถือให้ไปซื้อก่อนเจะมือจะอั้น
ไปซื้อก่อนเอออืม
ให้ไปซี่หางหนึ่งบ่ปูซี่หางสักอันบ่จะหางนี่หนึ่งสองสามสี่ตัวนี่ปู
หนึ่งสองสามสี่
อ่า
ห้า
ห้า
หกเจ็ดแปด
โอ้
แปด
โอ้แปดหาง
อืม
โอ้ที่ที่วงกลมใส่กันไว้ในแม่นเบิดบ่ปูหั่นน่ะ
เอออืมอืม
ผู้ผู้เขียนหนูมาในแล้วหนูจะได้หลอก
แต่ แต่พวกนี้มันจะเห็นเลขเด่นก่อนเนี่ยพวกเลขเด่น
โอ
หัว้เด่นจะมี
ที่ปูขอดใส่กันไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิลอกอีกที่หนึ่งอยู่ปูเดี๋ยวสิลอกให้ FC อยู่
ผู้ผู้เขียนต่อยหนูในตาที่ว่าเป็นแปดหางตัวใดเนี่ย
อืมอืม
หลังจาก
แม่นเบิดอ่ะที่ปูวง
อืม
อันนี้มันหาหยัง
ใส่กันไว้คือจับคู่ให้หั่น
แมน
หาหก
อันนี้ก็แมนนี่ก็แมนนี่ก็แมนนี่ก็แมน
หาหยังนี่
นี่ก็แมน
ตัวตัวตัวเน้นเป็นตัวใดบัดนี้ปู
ก็มีอยู่
เอามาว่าหมายถึงว่า อ่าในคลิปนี้เขาเน้นเน้นบ่ปูเน้นเขาเจ้าบ่
เด้วงกลมไหม
อ้าแหงลมมาบัดนี้แหงลมมาแห้งพี่น้องสังเกตเสียงดังวื้อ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 อยู่นี่ในลมน้ำกระเพื่อมเป็นนั่นอยู่ผลเห็นบ่น้ำกระเพื่อมเป็นทางยาบยาบอยู่ผลเห็นบ่
เจ็ดแปดศูนย์สองเก้าสาม แค่นี้ก่อน เวลาจะคัดเห็นนี่เนี่ยไม่กินแล้ว
อ่าอันซุ่มปูว่องไวเขียนวะ
มัน เขียนอยู่
โอ้เอาเดี๋ยวแจงเขาเขียนจังหวดเนาะปูเนาะ
นี่แหละ นี่แหละ
โอ้นี่ครับ
นี่แหละอืม
เอาเบิ่งเด้อพี่น้องครับผมเดี๋ยวสิลอกให้เบิ่งอีกที่หนึ่ง
เออ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นลายมือปูโดยตรง
อันนี้เป็นลายมือปูเนาะ
อืมนี่แหละ
บินเด้อื้อ
อ่า เอาบัด
อืมอย่างใดก็เขาอยู่หรอกบ่พลาดหรอก
พอเพื่อนพญานาคนี่สิได้เฮ็ดอยู่ดอกกันว่าปู
ได้เห็นอยู่เดี๋ยวก็ได้เห็นอยู่แล้วล่ะอืม
ครับหอละคงละข้างนี่ได้เฮ็ดแท้ๆแล้วเนาะ
อืม เดี๋ยววัน
งวดสิมานี่ถือเขาเจ้ากับ FC เพิ่นกับศรัทธาเพิ่นกับมีอันตะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยววันวันอังคารเนี่ยสิมาเฮ็ดพิธีนี่ละพิธี
โอ้วันอังคารสิมามาทำพิธีเอาอยู่นี่
อืม อืม
อืม
ตัวนี้มันเป็นเลขอันนี้ก่อนให้
แล้วแล้วสิปล่อยให้มันครบเป็น15หางบ่ปู
แมนแมนเออ
อ่ะหนูหลอกให้ไหมบัดนี้
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว very good very good
เดี๋ยว นี้เอามานี่ซื้อเสียบซื้อซื้อ
ครับเอา
เอาให้ปูถือแผ่นนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวหนูหนูหลอก
ให้มันเสียบเสียบซื้อ ไหน
ครับ
แผ่น
ก็ได้เออ
แผ่นใหญ่ๆให้
ไหนมันก็เข่าได้แค่ละมันรอดดอก
อืมเอาไปเบิ่งรูปบัน
มัน เขามาหลายงวดแล้วมัน
เอามาจึงดูเอาเขียนลอกลอกไว้อ่ะลอกไว้เขียนจึงไว้โอ้ยเอาพี่น้องเบิ่งเด้อเดี๋ยวใจบุญกำลังเขียนอยู่ครับ
เขามาเออ
นี่เอาตรงใดที่ว่องใส่กันนี่คือจับคู่ให้แล้วนะครับ
แม่น
เลขตัวใดที่ว่องใส่กันเป็นคู่ไผคู่มั่นไว้นะอันนั้นคือจับคู่ให้แล้วลองเอาไปพี่หน้าเบิ้งนะครับ มีจับคู่ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเนอะตัวนี้
อืม
ให้สิบสามตัวนี้ขาดอีกสองหาง ตัวเน้นสิอยู่พุ่นเฮ้ยจังได
ทุกคน ไอ้นี่ก็มีอยู่
โอ้อยู่นี่ก็มี เออเอา
มีแค่เสือเสือซื้อๆดอกเออ
อันนี้คืออะไร
เก้าสาม
เก้าสามนี่ อันนี้ก็ใช่เหรอ
อันนี้ก็ศูนย์สองแมนที่ว่องใส่กันนี่ก็
ศูนย์
โอ้ที่ว่องๆแหมโอ้ยหนูหนูเบิ่งบ่ออก
แมน อ๋อเขียนไปตามนี้เดี๋ยวเขาคัดแล้วแล้วเขาค่อยเอามาโชว์ให้ FC เขาเบิ่งอีก โอ้นี่ล่ะปู่เอ้ยให้ได้เฮ็ดได้สร้างให้สม ตั้งอกตั้งใจไว้ในแม่ศาสตร์หนึ่งอยากสั่งปู่พญานาคอยากสั่งพญานาคไว้วัดไว้ว่าให้เพิ่นเพราะให้ผู้คนได้กลายไปกลายมามาขอโชคขอลาภนะปู่
อืม
ให้คนในเพิงผ้าสายบุญเขาเจ้าได้มาเฮ็ดมาสร้างซอยกัน
อันนี้คืออะไร อันนี้ก็ใช่หรือไง หรือไม่ใช่
แม่นนี่แน่นจังสินี่จังสี่กับแม่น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 
ปูอันนี้ อันนี้ศูนย์สองบ่ค่ะ
ศูนย์สองตัวนั้นเป็นศูนย์สอง
โอ้ยหนูเบิ่งบ่ออก
FC ว่าทำไมไม่ให้ดูกระดาษที่ปู่เขียน
ศูนย์สอง
จังสี่แล้วล่ะ จังว่าพอ
ปูอันนี้ห้าหก
ห้าหกหัน
เขียนเอาหมดซุโตเลยบอกค่ะปู่
อ่าตัวนี้เก้าสี่นี่
ที่ว่องๆเอาอยู่บ่นี่
เก้าสี่
แล้วแต่
มือให้เขียนแต่อันนี้
ผู้คนบอกว่าบ่เอาวงนี่ก็แม่นวงตลอด
เดี๋ยววัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เบิ่งสรุปเพิ่นสิมาตัดมือ
ปูอันนี้เอาบ่คะหรือเป็นเลขหลัก
อืมอืม เรียกหลักแล้วพี่ซื้ออืม
อ๋อเลขหลักซื่อ
อืมหลักก็คือ
ๆอันนี้หนึ่งสองบ่ค่ะ
แมน
อ๋อแสดงว่ามันนี้ได้เก้าหางคือเก่าตัว
อืมเพราะว่าคันพอแล้ว
เก้าก่อน
หนึ่งสองวันที่สองสิงหาเนี่ยเคยเปลี่ยนซี่
ปูตรวจสอบให้หนูหน่อยเด้อค่ะว่าหนูถูกบ่กับใส่แผ่นกับของปูถ้าบ่ถูกเราเขียน
เออ เออได้เลยนี่ได้รู้ได้อยู่ลูกเนี่ย
แม่นบ่ปู
เออมันรถ
เพราะอันนี้เป็นเลขหลักเฉยๆ
มาเจ็ดแปดเนี่ยเก้า
เอาเก้าหางไปก่อน
เออแค่กันแค่ของแค่นี้พอเออพอแค่นี้ละ
ถึงแล้วปูนะ
อืมเนี่ย
เน้น
อ้าว
เดี๋ยว
มาให้รอบ
โอ้นี่
เดี๋ยวเน้นก่อน
แม่บัด
เอานี่ของแท้อยู่นี่บัดนี้
วันนี้ศูนย์สอง
เดี๋ยวงวดหลังคุณจริง
เดี๋ยวจะเอาท้ายเปรียบเทียบให้เบิ่งลายมือปูน้ำเนาะ
อืมเดี๋ยวงวดหลังปูจะไม่
FC ว่าขอดูลายมือปูด้วยนะ เน้นเจ็ดแปดนั่นบ่จ้ะ
อืม
เน้นบ่ปู
อืม
เน้นเจ็ดแปดไว้จังก่อน
อืม
แปด
ก็ศูนย์สอง
กับศูนย์สอง
อืม
เจ็ดแปดกับศูนย์สองอืม
ไปร่างใจกัน
หนึ่งสองอ้าวเขียนเลขเกิน
ร่าง
เขียนเลขไม่ต้องไป
โอ้ยว่าไว้ตัวตะปูเด้อ
ให้ปูถือ
อ๋อว่าเชียวเชียวเด้ออ้าวผิดข้างแล้วปู
บอก
เออ
ซุ่มออกให้พระเจ้าเบิ่งมันก็โอ้ยล่มก็ล่มครับปวดก็อยากเจ็ดอยากสร้างเจ้าเนาะปู่พญานาคล่มยังไงครับพูดอะไรเห็นบ่เอาจับยกขาใส่ จับยกขากล่องใส่เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อ อยากได้ก็ไปซื้อกันเอาเองเบิ่งเอากันเองเด้อดวงไผ่ดวงมันลูกเด้อเลยก็ได้เออได้ก็มาสู่กันสร้างทำบุญทำทานน้ำกัน นี่แหละพวกเขาสร้างบารมีร่วมกันบ่ยากดอกพวกเขาดวงที่ให้แสงพวกพญานาคมีคนที่ให้อยู่เนี่ยผู้ใดควรที่เน้นก็ซื้อน่ารักน้อยหนึงผู้ใดบ่เน้นก็ธรรมดา ไว้ไว้เออเดี๋ยวให้มือวันอังคารวันขันได้ตัวเดี๋ยวก็ว่ามันเองตัวก็จะบอกให้อีกเทียหนึงตอนนี้ให้เป็นน้ำจิ้มก่อนได้เนี่ย
ครับผม
เป็นน้ำจิ้มก่อน
น้ำจิ้มยังบ่แม่นท่านแม่นอันนั้นวันต่อยังบ่แม่น
เออ แมน
อ่ายังบ่แม่นไอ้เครื่องปรุง
วันอังคารอีก
เอ่อยังบ่แม่นอีหยังเขาเจ้าเอิ้น
อังคาร
อีกหกหางบ่ค่ะ
แมนแมน
อ๋อ วันอังคารมาเอาอีกหกหาง
อืม
อืม
งวดที่แล้วปูยังหายมือสุดท้ายเลยมาเนี่ยมาตอนสุดท้ายออกมาเลยเมื่อน่ะเออ
อืม
เออออกมาไอ้เก้าหางมัน
ครับ
สุดท้ายมัน มาสี่สองผู้ใดว่าสี่ดับยังดับสองดับ มันไม่ได้ดับเนี่ยเขาเป้งเลยสำนักเลยสำนักเลยคนประหักประกาศเชื่ออะไรสำนักเลยหมดเลยเอามาเนี่ยเอาที่ละ
ครับผม ครับผม
สุด สุดนี่มันใจขึ้นว่าเมื่อกี้บ่ค่ะปู
มั่นใจอยู่ อืม
ไม่ต้องทำงานให้เราบ่จ้ะ
เออบ่ต้องเหตุการณ์งานเพราะเพราะเอองวดที่เดียวปูแกงเอาเอาเนี่ยปล่อยก่อนเนี่ยงวดที่แล้วเอาเนี่ยหาสามคนหลอกล้อเจ้ามือเจ้ามืออ่านประกาศเสื้อเออ
อ๋อ
เอาสองสี่ไปใส่ตึงเจ้ามือหงายท้องตึงเลยเดียว
ครับ
เอาหาส
ปูเขาก็เนี่ยอันนี้จะมาแน่นะเดี๋ยวโดนหาประกาศเสียนี่รอบหลังระเบิงแล้วมันจะ
เอาหาสามมามาหลอกก่อนเมื่อกี้เนี่ยอื
เออ เออ งวดเดียวปูเขาว่าโอ้ยหาสามเด้อหาสามสามห้าห้าสาม
ม
เจ้ามือประกาศหนูประกาศเลยเอาสองซีไปใส่หงายหลังทวนเลยมา
ครับ
หักประกาศเสร็จแบบนักเลยคนเดียวอันนี้
ครับ
เดี๋ยวนะบัดนี้อันปู่อันสูตรนี้ที่ว่าเฮ็ดแต่มือเจ๋งมาหลาย
เออ เออหลายแล้ว เออ
หลายเจ้าเราก็อันเดียวกันนี่บ่คะ
เออ อันเดียวกันนี่แหละ
โอ้
หลายแล้วกูเด็กก็โอ้ยบ่มีแล้วกูเทว่าบ่มีสองบ่มีสี่บ่มีหงายหงายหลังเขาบอกว่าหาสามหาสามหกสามแปดสามเก้าอันกับมันปูเอาสองสี่ไปใส่หงายเลยเจ้ามือกระเด้งเลย
ง่ายล้างตึงเลยเตียบ่ปูใครโยปูบ่เอามาใส่หอดสิบหาตัวแห้งสิหงายแห้ง
เออเออ เออนั่นนี่ตาได้หกสองนี่สองหกสิไปซื้อด้วยนั่นมัน
อืมตัว
เออ
เอ้ยนั่นมันมันแล้วอันมันสิบหาแม่นรถเนี่ย
เห็นบ่
อันนั้นบ่ตัด
เออ
ไอ้สองหกออกนี่ห้วยอยู่บ่ได้แล้วที่
บนล่าง
เออ
อืมก็สันก็ไอ้ก็สันเจ้าสิกล้านั่นบ่เนาะเจ้าสิกล้า ไอ้เจ๊งเป็นเท่าใดล้านก็ปู
สิบกว่าล้านสิบกว่าล้านนี่
โอ้
สิบกว่าล้านพุ่นละ
ย สิบกว่าล้าน
ปลูกหินย้ายวัดหนีเนาะนี่ว่านะ
ถูกเป็นย้ายวัด
เออ
เห็นบ่มีวัดอยู่ละ
อ่าบอกเลขถือเลยจนไม่มีวัดอยู่
อืมแม่น
จนย้ายวัดนี้
แม่น
อู้ปวดแล้วเสียใจเลยล่ะบัดนี้เอาเอาของสันเนาะปูละ
เออ นี่ละ
ครับผมเอาขอบคุณปูหลาย ๆ ครับผม
รู้แล้วรู้แล้วโอเคโอเค.